สวัสดีค่ะ เมียฝรั่ง nsp channel พี่น้องคะสวัสดีค่ะ มื้อนี้สีสีมารีวิวในการทำ ตำแตงจ้ะพี่น้องตำแตงในสไตล์ของพี่นี่จ้ะ แตงหน่วยบักใหญ่พี่น้องคะอยากกินตำแตงมื้อนี้ อยากกินตำแตง ตำแตงเครื่องปรุงก็จะมีพริก มะขามเปียกตามธรรมชาติค่ะพี่น้องค่ะเขาต้องใส่มะขามเปียก แล้วก็ ใส่มะเขือเทศ มะนาวปลาร้า แล้วก็ น้ำปลาผงชูรส ผู้ใดมักน้ำตาลก็ใส่น้ำตาลจ้ะพี่น้อง ผู้ใดบ่มักก็บ่ใส่แต่พี่นี่มักน้ำตาลจ้ะพี่น้องค่ะ จวดๆเลยจ้ะพี่น้อง เฮ็ดเผ็ด ตามตามธรรมดาตามแตงเขาไว้เผ็ดดอกจ้ะพี่น้องค่ะตามธรรมชาติของโบราณเพิ่นว่าเนาะจ้ะเนาะ ตามธรรมชาติโบราณเขาไม่ให้กินกินส้มตำตำแตงน่ะเผ็ด กินคนเดียวก็ตำ ไม่เยอะเท่าไหร่ค่ะ มันเฮ็ดบ่ยากค่ะตำหมักแตง ตำหมักแตงฝานง่ายๆฝานโคโลเคเลจ้ะพี่น้องค่ะ เท่านี้พอแล้วจ้ะพี่น้องค่ะ ตามธรรมดาตำแตงก็ต้องกินกับไข่ต้มนะคะ ตามธรรมดาก็กินกับไข่ต้มค่ะพี่น้องพริกใส่ละจ้ะพี่น้องค่ะพริกใส่ในครกละจ้ะเอาความเผ็ดตามความ ถนัดของแต่ละบุคคลนะคะแต่ว่าพี่นีชอบเผ็ดเผ็ดชอบชอบจวดจวดจ้ะพี่น้องค่ะ พี่นี่พี่พี่นี่ใส่ประมาณ สิบสิบสามสิบสี่ ลูกจ้ะพี่น้อง แล้วก็ ใส่มะเขือเทศจ้ะพี่น้องค่ะ ใส่ตามความพอใจของแต่ละบุคคลด้วยค่ะมะเขือเทศก็เลย ใส่มะขามเปียกค่ะพี่น้องค่ะ ใส่มะขามเปียกแล้วก็มะนาวอย่าเพิ่งเยอะค่ะพี่น้องค่ะ มะนาวที่สวนนะคะ ใส่มะนาวที่สวนค่ะพี่น้อง แล้วก็ ใส่แตงที่ย่ำไว้แล้วจ้ะพี่น้อง สับๆไว้แล้วจ้ะพี่น้องค่ะ น้ำปลาร้าค่ะพี่น้อง อันนี้พิเศษน้ำปลาร้าจ้ะพี่น้องค่ะ มีน้ำปลาร้าสองอย่าง น้ำปลาร้าโบราณเพิ่นจ้ะพี่น้องค่ะ เหม็นๆจักหน่อยจ้ะพี่น้องตวงๆนะจ๊ะเนาะ มันจะได้อร่อย แล้วก็ ผงชูรสจ้ะ ผงชูรส ปลายช้อนนะคะไม่มากมายนะคะ แล้วก็น้ำตาล น้ำตาลนิดเดียวค่ะพี่น้องค่ะ ที่นี่ชอบน้ำตาลนะคะ แล้วก็เสร็จพิธีค่ะพี่น้องค่ะ เป็นยังไงเนาะบาทที่นี่ แซ่บหลายพี่น้อง แซ่บบ่มีแนวคือ ตำแตงโอ้ตายตายตายสิกินข้าวหลายแล้วเนาะบาทนี้พี่น้องคะ กินข้าวหลายอีกแล้วจ้าพี่น้อง ปลาร้าตวงตวงพี่น้องคะ ปลาร้าพิเศษค่ะพี่น้อง ปลาร้าพิเศษค่ะ อืมมีไข่ต้ม นะคะ มีไข่ต้มแล้วก็มี อยู่ในสวนดอกไม้ ข้างบ้านพี่น้องค่ะ ก็มีกระเจี๊ยบจ้ะพี่น้อง finger lady นะพี่น้องค่ะ แล้วก็ใบบัวบก ใบบัวบกกินเพื่อสุขภาพนะพี่น้องค่ะ ผักจะไม่มีผักตลาดนะพี่น้องเอ้ย ที่นี้ไม่ชอบกินผักตลาดนะคะ เห็นป่ะจ๊ะ ไข่สามลูกโปรตีนนะคะโปรตีน โปรตีนแล้วก็ปลา ปลาขี้โกจะพี่น้องเขาเอิ้นปลากระบอกเนาะค่ะเนาะ ข้าวเหนียวพี่น้องมาเด้อมาเด้อ ตำแตงค่ะพี่น้องค่ะ สุดยอด อืม อืม ปลาร้าตวงพี่น้องค่ะ มาค่ะมา มากินน้ำพีนี่จ้า ไข่นะคะไข่ต้มต้องกินกับส้มแตะตำแตงจ้ะพี่น้อง มะเขือต้ม ส่วนมากพี่นีจะไม่กินผักผักซื้อพี่น้องคะ กินผักไอ้ ผักสวน อืมแซ่บคักพี่น้องค่ะ ไหม อืมอืม แป้งต้มจ้ะพี่น้องค่ะ อืม สุดยอดสุดยอด พี่น้องค่ะมาแซ่บคักแท้ Finger Lady อืม ปลากระบอก ปลากระบอกทอด <laughs> ตอนแรกว่าสิไปกินอยุสนามหญ้าพี่น้องคะมันฮ้อน อืมแซ่บคัก เจ้าอีกเลยลูก อ่ะมาให้ บ่ได้ขังไว้ มาลีบ่ได้ขังไว้จ้ะพี่น้องค่ะเขามาป่วนเปลี่ยนเขามาขอกินปลา เขาซื้อมะลิจ้ะพี่น้อง เขาหลงมาอะ บ่แม่นดอกจ้ะ แม่นหลงมาเขามาปล่อย มีคนมาปล่อย พี่นี่เลยเอามาเลี้ยง ฉลาดมากแมวตัวนี้จ้ะพี่น้องค่ะ แซ่บแซ่บแซ่บพี่น้อง อืม ว่าได้กินโดนแล้ว ตำแตง ต้องใส่บักขามเปียกน้ำได้จับตำแตง มันจะกลมกล่อม อืม อื่นที่แกงน้องไม่สู้กินจ้ะพี่น้อง อืม แซ่บหลายพี่น้องค่ะ อยากให้พี่น้องมานั่งกินน้ำเด้เนาะจ้ะ ให้พี่น้องมานั่งกินน้ำอยู่ มาซุ่มกันได้จ้ะ อืม อืม ว่าแซ่บจังสีตำกินแต่ด่วนแล้วพี่น้องค่ะ อืม ตำแตงนี่ต้องกินกับไข่ต้มจ้ะพี่น้อง มีคนโฆษณาขายของ <laughs> โอ้แซ่บแซ่บแซ่บ พี่น้องเลย ตำแตงมาแซ่บแต่ที่นี่ ใส่ปลาร้าตวงพี่น้อง มีประโยชน์มาก กินดิบได้พี่น้องค่ะ มื้อแลงพี่นี่สิไปหาหาหน่อไม้จ้ะพี่น้อง หาหน่อไม้อยู่สวน สิมาแกงหน่อไม้สู้กินมื้ออื่น เผ็ดแซ่บๆในสไตล์พี่นี่ ตอนแรกว่ามักหรอกจ้ะพี่น้อง หมออยู่เมืองนอกแม่พี่น้องคะ หมออยู่สวิตเซอร์แลนด์แนะนำให้กินจ้ะพี่น้อง บ่มักกินจ้ะพี่น้อง วันนี้กินสามลูก กินสามลูกเพื่อสุขภาพ อืม มีแต่ของมีประโยชน์ทั้งนั้นเลยจ้ะพี่น้อง ใบบัวบกบ่ finger lettuce กระเจี๊ยบเขียวค่ะพี่น้อง มะเขือต้มมะเขือสวน ไข่ก็มีประโยชน์ อืม อืม น่าจะกินเบิดติ๊บอยู่พี่น้องคะ <laughs> สุดยอด มะอ่ามะขามเปียก อืม ที่นี่มังมะขามเปียกค่ะพี่น้องคะ ใบบัวบก อยู่เมืองไทยได้กินเบิดซุอย่างพี่น้อง นอกจากสิว่ากินบ่ได้ นอกจากนอกจากสิว่าป่วยพี่น้องค่ะ น้ำปลาร้าตวงพี่น้อง น้ำปลาร้าที่ เหม็นๆนะจ๊ะพี่น้องเขาเอิ้นว่าปลาร้าตวงแซ่บแซ่บ จ้ำกินเลนไหมพี่น้อง อืม อืม ขอน้ำเพิ่นมาสิไปซื้อน้ำเพิ่นจะบัดที่นี่ เพิ่นให้มาซิม แล้วบันเบิดแล้วก็สิไปขอซื้อน้ำเพิ่นจ้ะพี่น้อง อืม ปลากระบอก กินกับข้าวฮ้อนๆพี่น้องแซ่บๆ ข้าวหนึ่งไม่ไหม้จ้ะพี่น้องคะ กล้องอย่างน้อยกินผู้เดียว แป้งต้ม ถือกันปัญญังกับตำแตงพี่น้องคะ เพราะว่าตำแตงมันบ่มีหยังเนาะค่ะตำแตงบ่ใครมีวิตามินหลายเนาะพูดถึง เพิ่นก็ต้องกินกับไข่ต้มจ้ะพี่น้อง โบราณเพิ่นพากิน ตำทั่วกินกับทอดปลาทูจ้ะพี่น้องคะ จักหน่อยสิโทรไปหา แม่บ้าน คนข้างบ้านจ้ะพี่น้อง ถามเพิ่นว่าเพิ่นมีหน่อไม้บ่ ไปเอาหน่อไม้น้ำเหล้า ถ้าถูกใจคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ให้ในเด้อจ้า เพื่อเป็นกำลังแรงใจ ให้พี่นี่จ้า พี่นี่เริ่มทำช่องใหม่จ้ะพี่น้องค่ะ อืม แซ่บบ่มีแนวคือ หัวมันแซ่บปานนี้ตำกินแต่ดุนแล้วพี่น้อง แซ่บอีหลีบ่ได้ตัว ปลากระบอก โดนกินที่นึงแซ่บพี่น้อง ทอด ตำจวดจัดเลยพี่น้องคะจวดจวดจวดเลยเอาตามใจชอบเลยพริก ที่นี่มาเผ็ดๆ แซ่บบ่จ้ะเบิ่งเป็นแต่แซ่บบ่ มาเด้อจ้ามาเด้อ พี่น้องปองไป มากินข้าวนำกัน อยู่เมืองนอกก็ได้กินอยู่จ้ะ บักแตง หน่วยบ่คือบักแตงบ้านเฮาเด้จ้ะ แตงเมืองนอก ไม่เขียวเขียว เขียวเขียวเงาๆ น้ำปลาร้าใส่ไข่จำเป๊ะๆ น้ำปลาร้าตวงไหมพี่น้อง บ่ต้มเด้นี่ สิไปซื้อน้ำเหล้าอีกอยู่ สิไปซื้อน้ำเหล้าอีกอยู่เราเฮ็ดแซ่บเฮ็ดเองจ้ะพี่น้องเขาเจ้าเฮ็ดเองคนบ้านนอก คนบ้านเดียวกันกับพี่นี่จ้ะ เฮ็ดขาย อื่นสิกินแกงหน่อไม้ พี่น้องคะ มะขามเปียกพี่น้องคะแซ่บแซ่บ อืม อืมแซ่บมาก เขาบดเครื่องกล้องเลยจ้ะพี่น้องคะ ตำแตง ตำกินที่บ้านสบายสบายพี่น้องคะบ่ต้อง พี่นี่บ่ใครซื้อกินดอกจ้ะ พี่นี่บ่ใครซื้อกินพี่นี่มาเฮ็ดกินเองจ้ะพี่น้อง กับข้าว ถ้ามันซื้อไก่ย่างจ้ะพี่น้องคะ ไก่ย่างแม่นอยู่ แต่ว่าพวกส้มตำพวก ซุปหน่อไม้พวกหมกหน่อไม้จั่งซี้ เฮ็ดกินเองพี่น้องเพราะว่าซื้อมาบ่ถูกปาก ซื้อมาบ่ถูกปากก็ได้เอาถิ่มเป็นหมกพี่น้องคะ เสียดายเงิน อืม แซ่บคักพี่น้องคะ กรอบดี มาสิไปได้สิไปไล่อยู่สวนพี่น้องคะ ฮ้อน ก็เลยไล่อยู่บ้านเจ้าของจ้ะพี่น้อง คลิปละคำพี่น้องคะ มะนาว มะนาวภาษาฝรั่งเศสว่า เลมอน เลมอน สีทอง สีทองมันจะเป็นสีเหลือง เลมอนจะเป็นสีเขียวพี่น้อง สีทองมันจะเป็นมะนาวฝรั่งสีเขียวเออสีเหลืองๆสีทอง อันนี้เลมอน ลิม ลิมก็ว่าได้ ภาษาฝรั่งเศสสิมีเพศผู้เพศเมียได้จ้ะพี่น้อง Police Police ภาษา ฝรั่งเศสเป็นเพศหญิงนี่พี่น้องค่ะ มันแม่นเป็นเพศชาย ถ้าเพศหญิงเขาสิเรียกว่า la นะจ๊ะ la ละละละ ละคือเพศหญิง le เป็นเพศชาย La police พี่น้องค่ะ ถ้าปุถ้าปลา เพศชายค่ะพี่น้อง le poisson le poisson le เป็นเพศชาย la เป็นเพศหญิง นะคะ อืม เต็มท้องยังตึงอยู่พี่น้องคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้พี่นี่เนี่ยด้วยจ้า ถ้า มีความกรุณากับพี่พี่นีด้วยนะคะ เพราะว่าพี่นีเริ่มทำช่องใหม่ ติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะคะ กด Subscribe กดติดตาม ให้พี่นีด้วย ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ อิ่มค่ะพี่น้องค่ะ